สวัสดีค่ะ Food Innopolis ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ Food Innopolis ยินดีให้บริการค่ะ ไม่ทราบว่าผู้ประกอบการสนใจบริการด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ค่ะพอดีได้ดูกิจกรรมไลฟ์FI Food Talk ค่ะ แล้วเห็นมีอาจารย์จากทางมหาวิทยาลัยเกษตรอะค่ะมาบรรยาย
อ๋อค่ะ
ทีเนี้ยค่ะสนใจอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร แต่ไม่รู้ว่าควรจะต้องเริ่มต้นยังไงดีอะค่ะ ตรงนี้รบกวนขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ เบื้องต้นขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Food Innopolis ก่อนนะคะ
ค่ะ
Food Innopolis หรือว่า FI เนี่ยเราทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการวิจัยนวัตกรรมเกี่ยวกับทางด้านอาหารค่ะ
อืม
ตอนนี้สำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช จังหวัดปทุมธานีค่ะ การทำงานของเราเนี่ยทำงานแบบบูรณาการนะคะ โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานวิจัยทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ ผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ภาคเหนือภาคกลางหรือว่าภาคอีสานหรือว่าภาคใต้เนี่ยถ้าใกล้ที่ไหนก็ไปใช้บริการที่นั่นได้เลยนะคะ
อืมแบบนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะใช้บริการของ FI at KU ค่ะ ตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เดี๋ยวทางทีมงานเราจะประสานงาน FI@KU แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับโดยเร็วนะคะ
สวัสดีค่ะ ทราบว่าผู้ประกอบการต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือว่าสนใจอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นตรงไหนหรือว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ รบกวนขอคำแนะนำได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำ FI@KU ค่ะ FI@KU นะคะ เราทำงานแบบบูรณาการค่ะ โดยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานทำงานร่วมกันนะคะ อย่างเช่น คณะอุตสาหกรรมเกษตร คณะประมงคณะวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม
และเรายังมีอีก 2 สถาบันค่ะ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตร และอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ โดยหน่วยงานเหล่านี้นะคะ จะทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนและให้บริการผู้ประกอบการค่ะ
โอ้โฮมีหลายที่มากเลยค่ะ แล้วตรงนี้เราต้องไปเริ่มติดต่อที่ไหนบ้างอะคะ
ไม่ต้องกังวลไปนะคะ FI@KU เนี่ยเราทำงานแบบ one stop service ค่ะ โดยเบื้องต้นเราจะมีเจ้าหน้าที่ประสานเพื่อทราบความต้องการของผู้ประกอบการ
อืม
ว่าต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบบไหน รูปแบบใด ข้อมูลเป้าหมาย ลูกค้าว่าเป็นใคร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เป็นข้อมูลที่สำคัญมากสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เลยค่ะ
อ๋อ แบบเนี้ยแสดงว่าเราควรจะต้องมีข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือว่าไอเดียที่ต้องการจะพัฒนาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะ เราก็จะประสานหาผู้เชี่ยวชาญให้ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการค่ะ โดยต้องบอกเลยนะคะว่าที่ FI@KU เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเชิงฟังก์ชัน เครื่องดื่มต่างๆ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากของเหลือที่ได้จากกระบวนการผลิตค่ะ และเรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านบรรจุภัณฑ์ การวิเคราะห์ทดสอบ หรือเครื่องมือเครื่องจักรด้วยนะคะ หลังจากที่ผู้ประกอบการได้พิจารณาข้อเสนอโครงการแล้วนะคะ และตกลงทำงานวิจัย ผู้เชี่ยวชาญก็จะเริ่มทำงานวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ค่ะ ซึ่งหากพูดถึงการวิจัยและนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เราไม่ได้มีความพร้อมแค่ผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียว เรายังมีความพร้อมทางด้านเครื่องมือที่อยู่ในห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการทำวิจัยต่างๆ ที่ทันสมัยค่ะ ทั้งนี้การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ยังต้องมีการวิเคราะห์ทดสอบทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เรามีแลบที่ได้มาตรฐาน สามารถตรวจวิเคราะห์ทดสอบคุณสมบัติทั้งทางกายภาพ เคมี และจุลินทรีย์ค่ะ
ค่ะแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการพอจะมีความรู้หรือว่ามีทีมนักวิจัยเป็นของตัวเองอะค่ะสามารถมาเรียนรู้หรือว่าทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญของทางมหาวิทยาลัยเกษตรได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ทาง FISKU นะคะ เรายังมีบริการอื่นๆอีกค่ะ อย่างเช่น บริการห้องครัวนะคะ เรามีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะ ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาพัฒนาสูตร หรือปรับปรุงสูตรร่วมกับผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งบริการนะคะ บริการเราเรียกว่า Future Food Lab ค่ะ Future Food Lab เนี่ย เราจะให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME นะคะ เข้ามาทำงานวิจัย โดยผู้ประกอบการเนี่ยจะวิจัยด้วยตนเอง และก็สามารถนำความรู้ที่ได้ค่ะ ไปปรับปรุงกับผลิตภัณฑ์กับโรงงานของตนเองค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้จากงานวิจัยค่ะเราสามารถนำสูตรไปผลิตได้เลยไหมคะ
ยังค่ะ เมื่อเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ในห้องปฏิบัติการ เรายังต้องนำผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ไปทดสอบความชอบกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเราเรียกว่า sensory test ค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูล ความชอบของรสชาติ เนื้อสัมผัส หรือลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ มีห้องปฏิบัติการและผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนี้ยค่ะสูตรมีแล้วขั้นตอนการผลิตมีแล้วแบบนี้เราสามารถนำไปผลิตขายได้จริงเลยไหมคะ
ต้องบอกก่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในห้องปฏิบัติการนะคะ ก่อนที่เราจะมาผลิตจริงเนี่ย เราต้องมีการทดสอบกับเครื่องมือขนาดใหญ่ในระดับ Pilot Scale ค่ะ เพราะเนื่องจากว่ากระบวนการผลิตปริมาณที่มากขึ้น เราจะมีบางปัจจัยค่ะ ที่จะต้องมีการปรับปรุงนะคะ
แล้วแบบนี้ผู้ประกอบการจะไปทดสอบ Pilot Scale ได้ที่ไหนเหรอคะ
ไม่ต้องกังวลในจุดนี้เลยนะคะ FISKU เรามีโรงงานต้นแบบที่ได้มาตรฐานที่จะช่วยในการทดลองผลิต และสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ไปทดลองกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้เลยนะคะ โดยโรงงานต้นแบบของเราค่ะ มีสายการผลิตที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น extrusion การฆ่าเชื้อด้วยระบบ sterilize และ pasteurize นะคะ หรือว่าจะเป็นการทำแห้งในระบบต่างๆค่ะ และเรายังมีเทคโนโลยี omic ด้วยนะคะ เมื่อผู้ประกอบการนะคะ มาทดลองใช้โรงงานต้นแบบของเรานะคะ จะได้ข้อมูลและสามารถนำไปผลิตต่อเชิงพาณิชย์ได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้มีสูตรแล้วมีกระบวนการผลิตเชิงพาณิชย์แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปขายได้จริงเนี่ยต้องมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนอย.หรือว่าการทำฉลากต่างๆด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ที่ FI@KU เนี่ยเรามีบริการตรวจวิเคราะห์ทดสอบ จัดทำฉลากโภชนาการ และการหาอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ เพื่อการขึ้นทะเบียนอาหารด้วยนะคะ
นี่จะบอกว่า FI@KU มีครบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะขอถามอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องของแพคเกจจิ้งอาหารค่ะ เราจะสามารถออกแบบหรือว่าเลือกใช้วัสดุแบบไหนให้เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราได้บ้างคะ
สบายใจได้เลยค่ะ พอ FI@KU เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านแพคเกจจิ้งที่ช่วยในการออกแบบ และเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการได้เลยนะคะ
ครบถ้วนมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอกลับไปเตรียมข้อมูลก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ